เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Days to Die ในวันที่ห้านะครับในช่วงเวลานี้เราก็อยู่ในช่วงเวลาของการไปหาเทป <laughs> เพื่อที่จะมา craft forged iron นะฮะก็คืออันเนี้ยเรายังขาดแค่เทปอย่างเดียวซึ่งแม่งก็หายากเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในนี้ดูนะครับเผื่อจะเจอเทปไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอเปล่านะอ่ะทุบเข้าไปเอ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะ easy กว่าไหม อยู่ไหนอะ นี่ไงจบเลย ประตูตรงนี้ล็อกครับประตูไปห้องน้ำโอเคห้องน้ำไม่น่ามีอะไรปะ ข้างหลังอะ โอเคเสียวๆอยู่โอ้ ข้างในนี้มันคือที่ไหนกันวะเนี่ย ดูล็อกเกอร์สิโอ้โหเปิดหมดทุกอันเลย ข้างนอกดูเหมือนจะมีแขกไม่ได้รับเชิญว่ะทุบเมง <laughs> ทุบเมง เรียบร้อยไหมอ่ะ กระสุนไหม โอเคผมยังคงตามหาเทปอยู่เฮ้ยต้นไม้พวกนี้ไปไปไปทำการตกแต่งที่บ้านได้นะเฟี้ยวๆเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอดูตามถุงก่อนเผื่อจะเจอเทป เฮ้ยไม่มีด้วยนะ แถวๆนี้มันมีที่ไหนเป็นที่เก็บขยะบ้างเออผมว่าที่นั่นน่าจะมีแต่ที่เนี่ยมันไม่มีว่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองรู้ในนี้ก่อนนะเผื่อว่าจะฟุกเจออะไรสักอย่าง นี่เป็นเนอร์สลี่ป่ะเนี่ยอ๋อข้างหลังมีที่เครื่องเล่นด้วยอ่ะ เอ้ย น่ารักเอาล่ะเดี๋ยวผมขอรูทในครัวก่อนฮะ ในครัวมันมักจะมีเทปให้เปล่า ไม่กล่องน้ำ ไม่เอาแล้วมีเยอะแล้วที่บ้านนะครับ โอ้โหมีแต่กระป๋องเปล่าบ้าบันเนี้ยโอ้นี่นี่นี่มีกระป๋องนะครับด่าเขาไม่ได้เลยด่าปุ๊บเขา drop เลยนะแล้วก็นี่ฮะเอามา อันนี้เราใส่แขนได้ไหม แทนอันนี้นะเอ้ยอันไหนดีกว่าวะเอ้ยอันนี้มันต้องดีกว่าเดี๋ยวโหเขียวๆเต็มเลยนะอ่ะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้รูทแล้วไหมน่าจะหมดแล้วฮะ ตู้เย็น ขอของดีๆหน่อยจ้ะน้ำหนึ่งขวดนะ ห้องข้างหลังนี้มีไฟว้าย what the fuck what the มึงวิ่งมึงวิ่งมึงวิ่งด้วยมึงวิ่งด้วยกูตกใจหมดเลยฮะเอ้ยนี่ไง ซ่อมบ้านคืนให้เขาด้วยอะ <laughs> แม่งเอ้ยแป๊บนึงนะผมไม่ได้เอาของตีระยะประชิดมาเลยฮะเอาแต่ปืนมา โอเคเห็นไฟกระปิบกระปิบอะไรเมื่อกี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะตรงนี้น่าจะปีนขึ้นไปได้นะครับโอเคชั้นสองนะวู้ very good นะโอ้ยเย้ผมได้ reinforced wooden club แล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วกระบองเหล็กของเรา เอาล่ะเราสามารถ craft ได้แล้วดิเดี๋ยวขอดูก่อนนะหรือว่าต้อง craft ในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะโต๊ะ craft เป้านี่ไง ใช้ forged iron ครับ อืม forged iron นะ ใช้เวลา craft สามนาทีเลย what the fuck นานจังอ่ะเราต้องมีเตาหลอมก่อนอ่ะงั้น part นี้ต้องหาเตาหลอมให้เจอนะครับเราจะได้ craft อะไรที่มันเป็นเหล็กๆได้นะครับ โอเคกระเป๋ามีอะไรไหมกล่องน้ำโง่ๆหนึ่งอันอ่ะขึ้นชั้นสองดีกว่า ตรงนี้เนี่ยเขาทำทางไว้ให้กระโดดอ่ะ อึ๊บ โอเคห้องใต้หลังคา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะน่ะอุ้ยตกใจหมด อี อีแม่นี่ยิงตัวเด่นเลยหาหมดยังเนี่ย เหลืออีกห้องนึงไง อุ้ยทำไมห้องมันดูแบบว่า วกวนวกวนจังอะกระถุงขยะไม่มีอะไรแก ซ้ายขวาอุ้ยมีประตูด้วยเลย อุ้ย นี่ไงกูมีปืน เกรงใจลำกล้องปืนกันบ้างเนี่ยพวกนี้เนี่ย ไม่มีเลยถุงขยะไม่มีเทปสักม้วนนะฮะ เออมียาอยู่ในถุงขยะด้วยเฮ้ยยาเน่าปะเนี่ยอ่ะมาเจอกล่องสมบัติเฉยโอ้โหยุทโธปกรณ์กระสุนรู้สึกว่าแพทนี้เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาทำไมกระสุนมัน drop เยอะเยอะนะครับเออเรียกว่าผมจะไปเปิดเป็นพ่อค้าตลาดขายปืนได้แล้วเนี่ย <laughs> เยอะจัดๆเลย อ่ะปืนจะพังก่อนกระสุนจะหมดอ่ะคิดดูดิ มีอะไรดีๆไหมอุ้ยมีได้นะครับผมเป็น mod เนี่ยเอาไปทำอะไรไม่รู้แล้วเก็บไว้ก่อนแล้วก็กล่องที่ไม่ได้ล็อกด้วยนะครับเอาล่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเป็น mod เหรอเอาไว้ทำ damage กับกับไม้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแป๊บหนึ่งนะฮะเราสามารถใส่ดีได้เป้า ดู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 มันน่าจะแบบ แจ่มขึ้นไหม อ๋อถ้าเราออกอ่ะ แป๊บหนึ่งนะผมเอาออกก่อนอยากรู้ว่า status อะไรมันเพิ่มบ้างฮะ อ่าปุ๊บตอนนี้มันร้อยห้าสิบนู่นนี่นั่น ใส่เข้าไป อ๋อนี่ไง block damage เพิ่มขึ้นนะฮะแค่อย่างเดียวเนาะโอเคถ้าไปใส่กับขวานแบบแจ่มๆน่าจะดีๆนะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเกาะขานะครับโอเคเราเคยมีอันหนึ่งแล้วเนาะก็จัดไป เอาล่ะเราจะไปกันต่อ ยังคงหาเทปไม่เจอ ถ้าไม่เจอนี่ไม่ได้หลับไม่นอนแน่ๆเลยต้องหาทั้งวันทั้งคืนนะครับ เฮ้ยโอ้โหลายแทงสมบัตินะครับผม <laughs> What the hell กูไม่ใช่อีเดน่าโจนะเว้ยโอ้โหจะให้ไปหาสมบัติกันอย่างเดียวเลยเรามีสมบัติของซาร่าหนึ่งอันแล้วไหมอันนี้คือสมบัติของใครอ่ะ โหแล้วเป็นอีกหนึ่งสมบัติผมจะเอาไปบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้บ้านก่อนแล้วกันลายแทงพวกนี้เนี่ยน่าจะมีสมบัติให้เราค่อนข้างเยอะนะเอาล่ะตอนนี้เจ็ดโมงแล้วนะครับก่อนที่จะมืดจะค่ำนะตอนนี้เช้าๆแล้วก็สบายๆเราก็จะไปหาของกันได้แบบอิ่มหนำสำราญออกหลังบ้าน แฟบนี่นี่นี่ถังขยะ ถังขยะพวกนี้รู้ได้ไหมขอเทปหน่อยอุ้ยอะไรเนี่ย หัวมันฝรั่งโอ้โห มาอยู่ในถังขยะเฉย อันเนี้ยโอ้โหมี cloth fragment แล้วก็ painkiller ถ้าไม่ได้เทปก็ขอกาวก็ยังดีนะ อ่าฮะโอ้โหยา what the มันมันยามันเยอะจังเอ่ยแถวๆนี้ เฮ้ยนี่ตึกอะไรอะทุกคน เหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะที่โหเรียกว่าสภาพนี่ก็เป็นโห เหมือนโดนปรมาณูลงอะเนี่ยแป๊บนึงนะผมจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยผมอยากเข้าอะ ชวบ ชวบเอาละเข้าไป ฟึบเรียบร้อยทำทางออกก่อน <laughs> เพื่อฉุกเฉินนะ โอเค นี่คือทางออกของเราฮะ ตรงนี้มีถังด้วยเก็บถังไปใช้ที่บ้านแล้วกันถังไฟนะเพิ่มความสว่าง โอ้ถังขยะไม่มีเทปเลยมีไหมไม่มีมีลูกบิดประตูโอ้โห ดีจริงๆอ่ะยาอีกแล้วโอ้โห ใครช่างเอายามาทิ้งถังขยะเนี่ยไม่รู้คุณค่าของยาเลยผมอยากเข้าไปในนี้จังเลยนะครับมันมันคือโรงงานหรืออะไรผมเห็นตัวหนังสืออะไรสักอย่างนะครับในนั้นน่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะถือปืนละ ไม่ชอบมาพากลอ่ะเก็บถังกลับบ้านได้ไหมโอเคเรามีถังแก๊สอยู่ในตัวครับสองอัน ก็ได้อยู่ โอ้โหเจอ short iron pipe เหมือนจะมีพี่เขารับอยู่ด้านในนะฮะ อุ้ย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 ออกมาอุ้ยกระโดดขึ้นชั้นสองได้ด้วยนี่อ่ะ เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นตรงนี้ได้นะครับทุกคนเอ้ยโอ้โหนี่เอ้ยจะปั๊บเอ้ยมันจะปั๊บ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 อ่า เรื่องนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตกตกใจหมด โอ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ยเรารู้จากข้างบนลงมาข้างล่างไหม น่าจะดีกว่า โอเคขึ้นตรงนี้ นี่คือตึกโรงงานอะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะตกลงไปด้านล่างเลยว่ะ โอเคอย่าพยายามเดินตรงกลางแล้วกันชั้นวางของขนนกมาอยู่ในนั้นได้ยังไงแล้วก็ตู้พวกนี้ มา อู้มีเสื้อผ้านะครับมีไอ้นี่ด้วยที่โพกหน้านะ เอามารองเท้า เรามีรองเท้าอันไหนดีกว่ากันวะแป๊บนึงนะ แต่อันนี้ โอเคงั้นอันนี้ก็จะเป็นเน้นไปเรื่องของเกาะมากกว่างั้นเราใส่อันนั้นแล้วกัน ตอนนี้เราหนาวหนาวร้อนๆด้วยนะผิดปกติเสื้อตัวนี้นะครับถ้าใส่แล้วนะครับอันไหนจะดีกว่ากันขอดูสิ อันนี้กันความหนาวสิบสามความร้อนสอง อันนี้บวก run speed เอาอันนี้ดิวิ่งเร็วกว่าเยอะเลย แล้วก็แว่นตามา มหาเสน่ห์ไป ผมยังคงภาวนาอยู่นะครับว่าผมจะเจอม้วนเทปอยู่ในบริเวณตึกตึกนี้ ยังไม่มีเลยว่ะมีแต่เสื้อคลุมแบบว่าเฟี้ยวๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังมี <laughs> แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นชั้นอุ้ยเจอกาวเรียบร้อยฮะเอาล่ะเราน่าจะคราฟได้ปะดูสิเทปโอเค ครับหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมเราต้องใช้เทปกี่อันนะผมขอดูก่อนนะ พอ iron ใช้เทปสามอันโอเคถ้าเจอกาวสามอันเราก็สามารถที่จะ craft ได้เนาะ โอเคเราเจอเสื้อผ้าเราย่อยทิ้งให้หมดเลยนะ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ได้หนึ่งอันเท่านั้นเองเพราะเรามีหนึ่งอันเท่านั้นเองนะครับก็ได้เป็นถึงเทปโอเคได้มาหนึ่งละเหลืออีกสองไง มันเป็นการหาที่ลำบากยากเย็นตรงนี้มีลิฟต์ด้วยนะ ไปฮะลงไปชั้นสองครับเอาชั้นสามมันคือชั้นสามนี่ว่ะโอเคเปิดประตูโอ้ประตูไม่ได้ล็อกด้วยอุ๊ย นี่เรียบร้อยโอ้ยอุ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 ้ยตกใจหมดโอ้โห แม่ชั้นสาม มีหลายตัวจริงๆชั้นสามเหมือนจะเป็นชั้นเก็บของไหมเนี่ยโอเคน่าจะพอมีของให้กับเราเยอะแยะอยู่ไหม ใช้ได้มีไฟฉายด้วยนะฮะเอามาก่อนแล้วกันเผื่อไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้พวกนี้ถ้าตีเนี่ยมันจะได้อะไรปะ ได้เป็นอ๋อมันได้ของเหมือนกันนี่หว่าทุกคน โอ้แล้วถุงเนี่ย ถุงนี้ก็จะได้เป็นปูนใช่ไหม โอเคแล้วกล่องไม้พวกเนี้ย กล่องไม้พวกนี้ก็จะได้เป็นไม้อ๋อ โอเคเหมือนจะชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ เหมือนจะมีของเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ <laughs> มีนิดเดียวเนี่ยส่วนมากจะเป็นของเก็บ มีอะไรไหมโอ้โทเค็นนะฮะโอเคเก็บมาก่อนนะ ไม่มีอะไรแล้วอะ เงียบจัดๆตรงนี้ล็อกซะด้วยนะครับสงสัยจะต้องทุบไปทุบไปไปโผล่ไหนก็ไม่รู้นะลองทุบไปก่อนแล้วกันเอ้ยไม่ต้องทุบหรอกทุบไม้ดีกว่าสภาพมันแย่แล้วเนี่ย <laughs> เออ ทุบไม้น่าจะชิวๆกว่า ทำประตูซะแข็งแกร่งเลยไม่ดูสภาพไม้เลยหาปวกขึ้นหมดแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้ไม่น่ามีอะไรไหม ไม่มีเทปให้เราตรงนี้ล่ะ ชวบโอ้โห ตรงนี้ออกไปข้างๆโอเค กระโปรงเฮ้ยตัวผมเป็นผู้หญิงนี่ว่าลืมไป งั้นผมใส่กระโปรงน่าจะเฟี้ยวกว่าไหม ดูดิ นี่คือตัวอะไรวะเนี่ย แฟชั่นใหม่นะฮะ ชั้นนี้มีตัวเดียวเองเหรอน้อยจังโอเคตรงนี้เป็นจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจครับที่นั่งกินอาหาร มีกระโปรงกระเป๋าด้วยอะ ดูสิ มีน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้กดน้ำซึ่งกดไม่ได้ แล้วก็น้ำตรงนี้น่าจะมีน้ำโอเคแล้วก็มีกระเป๋าซ่อนอยู่ตรงกำแพงฮะ เอออะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะอันนี้ของใหม่เหรอแป๊บนึงนึง ที่เหลือก็สแคปทิ้งไปอันนี้คืออะไรอ่ะ อาโม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรฮะ What ปืนเหรอ อ๋อนี่คือลูกกระสุนมันน่ะ ถามจริง โอ้โหปืนโอ้โหสมัยเก่าจัดจัด อะไรวะเนี่ย ฮู ยิงยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองยิงดูว่าผมชอบอ่ะ เออมีการกระทุ้งกระทุ้งด้วยอ่ะมีเนื้ออยู่นะครับเนื้อพันปี สีไม่เอา อาหารเอามาให้หมดเลย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วครับยังคงได้เทปแค่หนึ่งอันเองนะ รู้สึกเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้ฮะ ห้องนี้เนี่ยมันล็อกแปลกๆนะ ไอ้ โบ โบ โอ้ห้องอะไรก็ไม่รู้ห้องเก็บของ มีของด้วย เฮ้ยข้างล่างนี่น่าจะเป็นนี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วไหมมีผีด้วยเดี๋ยวผมลองใช้ปืนนี้ดูดิ มับ มาดิครับ มาอุ้ย เย็ดเก้พลานุภาพแม่งโคตรสุด <laughs> ยิงซะหัวดุยเลย แป๊บนึงนะกระสุนอันนี้เนี่ยขาบยากไปเนี่ยอะไรเนี่ย Blunderbuss Blunderbuss Ammo นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ดูดิ Ammo นี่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 โอ้ยครับ ดูเหมือนไม่ยากเท่าไหร่นะต้องใช้กระดาษด้วยโอเคเย็ดแค่ยิงซะหัวปิวเลยนะฮะปืนแม่งสุดจัดนะครับเนี่ย <laughs> ของจริง ได้ mod ไอ้นี่ด้วยครับอะไรเนี่ยที่ตีเหล็กเหรอโอเค สวยนะครับอะไรที่เป็น mod แล้วก็อุ๊ย อะไรของแกเนี่ยปืนใหม่ฉันมาปืนใหม่ฉันมาแล้ว <laughs> บอกเลยว่าหัวดิ้น ที่จริงมันแรงมากครับระยะประชิดเนี่ยมันไม่ต่างจากปืนอีโบะที่ผมเรียกใน part ที่แล้วเลยนะ ห้องนี้ไม่น่าจะมีละโอเค มีหนังสืออยู่นะครับอ่าใบโต๊ะครับเว้ยเฮ้ย เยี่ยมนะครับรู้สึกว่าอ่าอัลฟานี้ต้องใช้โต๊ะ craft เยอะแล้วก็ตรงนี้มีล็อก safe ด้วยนะครับ แต่ผมขี้เกียจตีแล้วว่ะผมต้องการเทปแบบยิ่งยวดเอ้ยต้นไม้ <laughs> กูขโมยยันต้นไม้อะเอามาไปให้หมดเลย กลับบ้านกันทุกคน ไปครับยังมีเวลาอยู่อีกประมาณนึงนะครับในการหาเทปให้เจอสามอันถ้าไม่เจอเทปก็เจอกาวก็ยังดี อันนี้คือร้านอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นร้านขายของอาหารเปล่าเนี่ยเพราะมีโต๊ะนั่งอยู่หน้าร้านนะครับ แต่ผมไม่ต้องการนะเดี๋ยวผมต้องการร้านแบบพวกเป็น auto shop อะไรพวกเนี้ย เฮ้ยมีค้อนด้วยนะครับผมเรียบร้อยเจอค้อนแล้วนะครับอัปเกรดบ้านไวขึ้นนะ ในนี้มีซอมบี้ด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปฆ่ามัน ประตูไม่ได้ล็อกด้วยอ่ะยิ้ม มาดิครับ อุ้ยไม่ตายด้วย ตรงนี้มีอีกตัว ออกมาหัวแตกนะออกมาหัวแตกนะนี่ไงความแม่นไม่เป็นสองรองใครเอ้ยนี่มันร้านซ่อมรถนี่หว่าอุ้ยข้างหลังมันทุบเข้ามาแล้วนะครับใจเย็นเพื่อน โอ้โหตายท่าอุบาทซะด้วยปิดประตู ขอให้เจอเทปที่นี่เราจะได้กลับบ้านแบบยิ้มหวาน อะไรตกใจหมดดอกแดง <laughs> อ๋อมาเล่นดอกแดงผมก็นึกว่าอะไรสีแดงๆนะครับแล้วก็ lockpick เอ้าที่ไขประตูไม่รู้ใช้ยังไงวะ โอเคเขาบอกว่าใส่ inventory แล้วกด E ค้างนะครับผม เพื่อจะใช้อ่า select pick action นะครับโอเค ไม่รู้ใช้ยังไงเดี๋ยวลองลองลองใช้ดูนะครับ นี่ยิงแม่งโอ้ยโอ้ยหัวหลังอีกเต็มเลยชิบหาย นี่ไงตายคู่ไปเออเมื่อกี้รู้สึกว่าเลเวลจะอัพแล้ว <laughs> มาผมอัพไม่สุดยังไม่สุดด้วยได้ขั้นสี่นะครับอย่างน้อยก็เออก็ยังดีนะครับเหลือประมาณสี่ช่องสุดท้ายก็ชิวๆละเฮ้ยตรงนี้มีของแอบอยู่หูสี่กล่องเลยเอาละเรียบร้อยละสวยงามละทีนี้โอ้ที่ดามขา ซ่อมขวานแป๊บมาฮะทุบสิครับรออะไรอ่ะ เผื่อจะได้ของดี ทุบสิมีสี่กล่องเลย ทุบให้หมดแล้วก็เปิดดูทีเดียวแล้วกันแบบลุ้นๆนะฮะว่าจะได้อะไรแบบแจ่มๆไหม <laughs> อ่ะ อีกกล่องนึงไม่รู้จะทุบยังไงมันอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะต้องทุบอันนี้ทิ้งก่อน ดูชี้ดูชี้อันแรกมา repair kit อุ้ย ยี่สิบสามอันเลยเหรอ what โคตรเยอะแล้วก็ที่ craft ค้อนโอ้โหของดีทั้งนั้น แล้วก็นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ผมไม่ต้องกลัวอะไรพังแล้ว <laughs> โอเคซ่อมซ่อมยันลูกบวชได้เลยเนี่ยละไปละ ยังมีทางไปอีกนิดนึง คือตรงนี้ไง ใช่ไหมอ้าวตัน <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยก็นึกว่าไปไหนได้ โอเค เอ้ย อุ้ยแม่หญิง drop ถุงให้นะครับ loot drop โอ้โหเสื้อด้วยนะครับเสื้อ เสื้อลายสกอตมาเลยเชียวนะครับแมวแมว เก็บกระสุนมาก็พอโอ้โหตอนนี้ของเต็ม เต็มแบบยิ่งยวดน่าจะเอาสลิงฉีดมาด้วยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยตกใจหมดโอ้โห โอ้โห แล้วก็ว่าเสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่แคมป์อะไรเอ่ยร้านแก๊สทางขวามือ และนี่ก็คือแคมป์อะไรเอ่ยโอ้โหแคมป์ใหญ่ซะด้วยนะ โอ้โห มันน่าเข้าไปซะเลยจริงเอ่ยนะครับเปิดประตูได้ไหม ล็อกซะด้วย แสดงว่าข้างในเนี่ย มีปลอดภัย แน่ๆเลยนะ โหแคมป์บัลเลอร์เลยมีอาหารด้วย อ่ะผมดูก่อนว่ากาวเนี่ยครับได้จากอะไรบ้าง น้ำสกปรกละ แล้วก็กระดูกนะครับครับเป็นกาวได้หนึ่งอันจากแคมป์ไฟใช่ไหมงั้นเราถ้าเราหาเทปไม่ได้จริงๆเราควรจะต้องไป craft กาวเพื่อมา craft เทปอีกทีซึ่งน้ำที่มันสกปรกหน่อยก็หลังบ้านนี้ <laughs> น่าจะมีปะวะเออเดี๋ยวผมเดินไปดูเดี๋ยวขอรุดตรงนี้ก่อนอุ้ยอุ้ย มาดิครับ เอช เค ฟูฟ้าสุดๆนะครับยิงดี เลือดท่วมเลยนะ เอาล่ะงั้นผมตัดสินใจแล้วว่าผมอาจจะต้องไปหาน้ำสกปรกสักหนึ่งที่ซึ่งน้ำสกปรกสักหนึ่งที่ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีน้ำสกปรกอยู่แถวๆหลังบ้านเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะคราฟได้เป้านะผมก็จะถือโอกาสนี้กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ ก็คิดถึงบ้านแล้วแหละไม่ได้กลับมาตั้งหนึ่งคืนนะ โอเคปะ หนักด้วยตัวตอนนี้ตัวหนักด้วยนะครับอยากของไปเก็บจัดๆเลย เดี๋ยวผมลองรู้ตามถังขยะด้วยแล้วกันนะครับเผื่อจะฟุกเจอสักอันสองอันเอ้าเจอนี่ด้วยนะครับเป็นอ่าเป็นบัฟเอามาไปเก็บที่บ้านแล้วกันตอนนี้คือน้ำหนักเราเนี่ยอัพอีกขั้นหนึ่งก็ถือว่าเต็มแล้วนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับในการแบบว่าเดินแบบเร็วๆนะโอ้โหนี่มันแหล่งรวมผีเนี่ยอุ๊ย This is a กวาง กวางน้อยเหลียวหลัง กวางน้อยเหลียวหลังยิงตูด อืออีฮีฮีฮีมีของกินแล้ว โอ้แป๊บนึงนะ เหมือนของจะเต็มนะฮะ ขอทิ้งก่อน กินน้ำสักหนึ่งอึกแล้วกัน โอเค มา แล่เนื้อ มา จ้วง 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 อือนะผูได้เนื้อเยอะอยู่นะ เอาล่ะ เลเวลขึ้นแล้ว เอ้ย อัพได้เลยแม่ ถ้าอัพได้เลยก็แจ่มอยู่นะ อ่าฮะ โอ้โห ไม่ได้ ต้องไปอัพ strength ให้ได้เวลห้าก่อน โอเค งั้นกลับบ้านกันทุกคน เดี๋ยวค่อยอัพนะตอนว่างๆ อุ๊ย นี่ไง เจ อึ๊บ อ่า กลับมาถึงที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องอยู่ห้องใต้หลังคาไปก่อนนะเหมือนเดิม <laughs> โอ้ ดูของผมดีเต็มไปหมดแล้วครับ ผมครับ เอาไม้ ขอไม้สักนิดนึงแล้วกันเนาะ สักสองร้อย ครับ อันนี้เลยแล้วกัน เอ้ย มีเนื้อต้มได้ด้วยเหรอ เนื้อต้มก็ดีไหม แต่ต้องใช้น้ำเหรอ เรามีน้ำหนึ่งอัน เอาเนื้อกิวแล้วกัน มันสีสวยดี โอเค ผมฝากอาหารไว้ในนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ อ่า น่าจะได้ประมาณนี้ โอเค ปิดประตู เก็บของฮะ เอ้ย ผมว่าผมครับ กล่องอีกอันดีไหม บางทีก็รู้สึกว่ามันก็แออัดเกินไปนะ บางทีเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย ผมเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปอ่าลองลงล็อกอะไรพวกนี้หรอก เพราะว่าเล่นคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมารูทของไปอยู่แล้วนะ เอาของเก็บแป๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตักน้ำนะครับ ผมก่อนที่มันจะเย็นนะนะ แล้วก็จะเอากล่องน้ำทั้งหมดที่มีน่าจะหมดแล้วเนาะ โอเค แล้วก็เอากระดูกที่มีทั้งหมดมา เอาละตอนนี้เรามีน้ำสิบเจ็ดน่าจะคราฟกาวได้ ดูสิคราฟได้ปะ กาวมันคราฟในนี้หรอ มันแคมป์ไฟหรอ หรือว่าผมนี่หรอ นี่ไง น่าจะทำได้อยู่นะครับ ต้องใช้ cooking pot นะ <laughs> ก็คือ คือกูจะปรุงสารกับอาหารเนี่ย คือในท้องหม้อเดียวกันเลยนะครับ เออ ดีดีดีเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ปิดไฟ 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 โอเคฮะ ปะ ไปตักน้ำเน่าเฮ้ย เดี๋ยวเหมือนผมจะมีปะ เฮ้ย ผมมีน้ำเน่าอยู่เก้าอันนี่ว่า เดี๋ยวลองคราฟดูก่อน ว่ามันคราฟได้จริงไหม นี่ไง เอ้า คราฟได้นี่ว่า คราฟมาให้หมดเลยแล้วกัน เอ้า โอเค ไม่ต้องไปฟาร์มแล้ว สบายครับทุกคน <laughs> ถือว่าเรากินบุญเก่านะฮะ เออ มีของดีอยู่นะครับ เนี่ยได้กาวมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวอาหารพวกนี้ก็เก็บมา ผมว่าเราน่าจะ craft forged iron ได้แล้วนะครับผม ชิวๆนะฮะ เราก็จะลงไป craft ด้านล่างนะครับ นี่ craft กาวเทปมา เทปกาวสองอัน อ่าฮะ เราต้องการ clay short iron ไปแล้วก็อันนี้อ่าฮะ แล้วก็ก้อนหินนะครับ น่าจะพอแล้วไหมมีปะ forged iron นี่ไง เรียบร้อย สบายละหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน นี่แหละผมก็คงจะต้องอยู่แถวๆนี้ก็คือก็คงจะต้องเอาไว้ตรงนี้แหละ ไอ้ที่ฟงที่ฟาร์มของอะนะ ทุบอันนี้ออกได้ไหมเนี่ย เออ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ ทุบออกให้หมด เฮ้ย อันนี้เก็บไว้แล้วกัน มันดูเท่ดีอะเออ <laughs> มันดูมีความเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นห้องทำงานอะไรเงี้ย เออ เฟี้ยวๆดี ผมจะเอาที่หลอมไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะสร้างสองอันนะครับ น่าจะสร้างได้แหละนะครับ น่าจะสร้างได้แหละนะ ตรงนี้ อ่า อันนี้เนี่ยมันเหลือนะครับ ก็ craft ได้ไหม สักห้าอันแล้วกัน ผมจะมากั้นตรงนี้ไว้อะเออ เผื่อไว้ เผื่อไว้ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในการแบบว่าป้องกันหนึ่งระดับนะ ตอนนี้ก็ทุ่มจะสองทุ่มแล้วนะครับ ก็น่าจะหมดไปอีกหนึ่งวัน บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่เราอยู่นะครับ ยาวๆ ไม่ทิ้งหนีไปไหนแน่ๆ ดูซิโต๊ะ craft เรา craft อะไรได้บ้างเอ่ยนะครับ ผมของตีเออนี่ไงนี่ไง ไอ้ที่ตีแบบ เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้อ่ามันต้องใช้ forged iron ใช่ไหมโอเค หินเหล็กเนี่ยต้องหาจากไหนต้องมี pickaxe ด้วยนะ pickaxe น่าจะทำให้งานเรา easy ขึ้นนะครับ pickaxe นี่ไงต้องใช้ forged iron เหมือนกันโอเค <laughs> บ้าบอ มางั้นเราเอานี้ก่อนนะครับ วางเตาหลอมไว้ตรงนี้เฮ้ยฝั่งนี้ด้วยกันโอ้โหเรียกว่าตรงร่องตรงรูพอดีเลยเรียบร้อยฮะเรายังไม่มีอันนี้เลยนะครับเอ่ออันนี้ครับยังไงเอ่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรเอ่ยน่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ หรือว่าเราต้องหลอมเอา เราอาจจะต้องหลอมเอานะครับก็คือเอาไม้ใส่เข้าไปแฟบแล้วก็เอาเหล็กตอนนี้ใส่เข้าไปแฟบแล้วก็ทำการ craft อ่าอันนี้ออกมาหนึ่งอันนะครับโดยใช้ clay กับเหล็กนะฮะซึ่งเราก็มี clay อยู่นะครับก็ใส่ clay เข้าไปอ่ะเราน่าจะได้แล้วแหละนะครับไม่น่าจะยากปะ clay ก็ทำการหลอมอยู่ได้ร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เหล็กเท่าไหร่พันสองแล้วโอ้โหชิบหายเยอะจริงๆ <laughs> เยอะมากเดี๋ยวผมต้องไปหาหินเหล็กเพิ่มนะฮะซึ่งหินเหล็กอ่ะก็หาแถวไหนอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอทุบดูก่อนนะอันนี้คือไนเตรตนะฮะไม่น่าจะใช่นะครับโหหินเหล็กหายากปะเนี่ยโอ้ยนู่นไงนะครับผมเหมือนจะมีหิน something นะน่ะขอให้เป็นหินเหล็กเลยสาธุนะครับนี่ผมตาดีมากเลยเห็นระยะไกลใช่แน่ๆเลยนะครับนี่ใช่ไหมโบเอาเรียบร้อยตีหินเหล็กได้เป็นเหล็กแผ่นเออเกมนี้มันมหัศจรรย์ดีไว้เฮ้ยเอาละเรียบร้อยน่าจะได้แหละสบายๆแล้วถ้าเรามี pickaxe น่าจะตีเหล็กได้เยอะกว่านี้นะก้อนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ได้ประมาณสักอ่าร้อยห้าอันนะครับเอ้ยก็เยอะอยู่นะอ่ะเอาเคไปด้วยแล้วกันอ้าวพังพอดีเลย ซ่อมได้ไหม เจ็ดสิบเก้าแล้วแปดสิบแล้วโอเค เท่าไหร่วะเนี่ย โอเคหนึ่งร้อยพอดีนะครับ ตรงนี้มี ของสมนาคุณจากลังนกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชวบมีไข่ไหมโหไม่มีไข่เลยตรงนี้หินเหล็กก็หายากอยู่นะเพราะว่ามันก้อนเล็กอ่ะอาจจะหาลำบากหน่อยในแมปก็ไม่รู้ว่ามันมีบอกไหมว่าหินอยู่ตรงไหนบ้างไปครับเอาเหล็กมาเผากันที่เหลือของเรายังมีเหล็กอยู่อีกเท่าไหร่เนี่ยร้อยหนึ่งแล้วก็ clay อีกเท่าไหร่เอ่ยเก้าสิบเก้านะครับอ่ะผมว่าน่าจะพอนะ clay น่าจะพอเนี่ยนะเกินแล้วด้วยนะโอเคเดี๋ยวอาจจะต้องมา craft ไปส่วนตรงนี้กันต่อเพราะว่าถ้าเรา craft ถ้าเราไม่ craft อันนี้เราก็ craft อย่างอื่นไม่ได้นะครับ เออมันต้องใช้นะเรียกว่า mini security ของเราครับแม่งน่าจะกันอะไรไม่ได้อยู่ดีอะโอเคตอนนี้ผมก็ต้องรอการหลอมอันนี้ให้เสร็จนะครับรอเหล็กรอ clay ให้หลอมให้เสร็จเรียบร้อยเราจะได้ทำการ craft ที่ตีเหล็กมาแล้วก็มา craft forged iron นะฮะเพราะว่า forged iron ตอนนี้เรา craft ได้ปะเอ้าเอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม forged iron เรา craft ได้เลยนี่เราไม่ต้องมีที่ตีเหล็กเนาะอ๋อที่ตีเหล็กผมว่าน่าจะเอาไป craft แบบในกรณีที่ craft แบบของแบบแปลกๆอย่างเช่นอย่างนี้ปะที่มันเป็นของที่แบบว่าต้องใช้การตีกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เออแต่ forged iron มันมันเอาได้เลยนี่หว่าโอเค เอาล่ะเราก็จะอยู่บนนี้ก่อนนะครับอยู่กับแคมป์ไฟ สีจ้าๆของเราอันนี้ฮะ <laughs> แล้วก็อุ้ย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 ชิบหายแล้วโอ้โห อ่ายังเหลือน้ำอีกสองขวดฮะก็เอ้ยเดี๋ยวผมเอา craft กาวเพิ่มได้ไหม craft กาวไม่ได้แล้วรู้สึกว่า กระดูกจะไม่พอแป๊บหนึงนะกระดูกมีไหมอีกไหมอีกไหมอีกไหมนี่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 เดี๋ยวผม craft กาวเพิ่มแล้วกันเพราะว่าเราเอาเตาหลอมสักสองอันน่าจะชิวกว่าเอาล่ะ craft ไว้ โอเคทุกคนก็เดี๋ยว part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันที่ห้าของ Seven Days to Die นะครับเราก็จะเล่นไปคลิปต่อวันนี่แหละนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแล้วก็จะค่อยๆหาของนะครับอัปเกรดบ้านต่อไปวันนี้เราได้เตาหลอมแล้วก็ได้ปืนที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรเฟี้ยวนะครับคือปืนนี้นะครับไหนวะ <laughs> นี่นี่คือแม่งแรงจัดเลยฮะแล้วก็เป็นกระสุนแบบโบรนะฮะเรียกว่าอีโบสองแล้วกันนะครับเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เกม Seven Days to Die นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ <laughs> แสบคอแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย